ชื่อของอัลฮิลาลคงไม่ใช่ทีมธรรมดาธรรมดาจากซาอุดิอาระเบียอีกต่อไปแล้ว โดยเฉพาะหลังจากสร้างประวัติศาสตร์สุดช็อกโลกโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สี่ ประตูต่อ สาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษของศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบห้า จนกลายเป็นทีมเอเชียทีมแรกที่ล้มยักษ์ใหญ่ในยุโรปในรายการนี้ นับจากนี้ไปครับพวกเขาจะก้าวไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ เวลาเท่านั้นครับที่จะตอบได้ อย่างที่ทราบกันครับว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยคือทีมเดียวจากเอเชียที่เหลืออยู่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ดังนั้นครับเราลองไปย้อนกันดูหน่อยดีกว่าว่าประวัติศาสตร์เก่าๆของทีมทีมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม
ประวัติคร่าวๆครับสโมสรแห่งนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีชื่อเดิมว่าโอลิมปิกคลับ ถึงแม้จะมีการเสนอชื่อที่จะเปลี่ยนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลยามาม่าอัลวาดา แต่สุดท้ายครับก็มาลงเอยที่ชื่ออัลฮิลาลในวันที่ สอง ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียในเวลานั้นนะครับ นั่นก็คือซาอุดบินอับดุลอาซิสดอนซาอุด พวกเขาใช้เวลาสร้างทีมอยู่ประมาณหนึ่งครับ ก่อนจะได้สัมผัส trophy แรกในของสโมสร นั่นก็คือซาอุดีคัพ trophy ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะคว้าแชมป์ลีกในประเทศครับได้เป็นครั้งแรกในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนตอนนี้ครับบนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของพวกเขาก็กวาดแชมป์ไปแล้วเกินกว่า หกสิบ trophy ส่วนสนามหญ้าตอนนี้ครับใช้ Kingdom Stadium ที่มีความจุผู้ชมอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ที่นั่ง และยังเคยได้รับรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมแห่งศตวรรษเอเชียจาก ไอ เอฟ เอฟ เอช เอส ในปี สองพันเก้า อีกด้วย เป็นทีมแรกๆครับที่เปิดกว้างเรื่องแข้งต่างชาติ อัลฮิลาลครับถือเป็นสโมสรแรกๆในซาอุดิอาระเบียและในแถบเอเชียที่กล้าทุ่มทุนดึงนักเตะและโค้ชระดับโลกเข้ามาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถือเป็นยุคบุกเบิกที่ฟุตบอลในซาอุเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและยังไม่เป็นระดับอาชีพเต็มตัว ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับก็คือการเซ็นสัญญากับเอมอนโอคีฟอดีตแข้งทีมชาติไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นนักเตะยุโรปคนแรกเลยครับที่ได้ค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียกับอัลฮิลาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นับเป็นสัญญาณบ่งบอกครับว่าทีมเนี่ยพร้อมลงทุนและเปิดรับนักเตะต่างชาติคุณภาพสูงเพื่อยกระดับมาตรฐานฟุตบอลในประเทศ นอกจากนี้ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยอัลฮิลาลได้เซ็นสัญญากับโรเบโต ริเวลิโนตำนานดาวเตะทีมชาติบราซิลชุดคว้าแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เดินทางมาร่วมทีมด้วยความยิ่งใหญ่แบบที่แฟนบอลเนี่ยยังจดจำได้จนถึงทุกวันนี้ริเวลิโนครับไม่เพียงแต่เป็นนักเตะระดับโลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญช่วยเปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลซาอุดิอาระเบียจากระดับสมัครเล่นสู่การเป็นลีกที่มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นในส่วนของโค้ชครับอัลฮิลาลก็ไม่ยอมน้อยหน้าโดยในช่วงยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยทีมได้ดึงโค้ชระดับตำนานจากยุโรปและอเมริกาใต้เข้ามาคุมทีมเช่นมาริโอซากาโลอดีตแชมป์โลกกับบราซิลทั้งสมัยเป็นนักเตะและโค้ชทั้งนี้ครับสะท้อนให้เห็นว่าอัลฮิลาลเนี่ยเป็นสโมสรที่กล้าคิดกล้าทำและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการพัฒนาทีมฟุตบอลด้วยการนำเข้าผู้เล่นและโค้ชระดับโลกมาตั้งแต่ยุคแรกๆของฟุตบอลซาอุดิอาระเบียซึ่งรากฐานที่สำคัญครับทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในปัจจุบันทีมลูกหนังระดับมหาเศรษฐีหนึ่งในจุดแข็งที่สำคัญที่ทำให้อัลฮิลาลเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังของเอเชียและสร้างปรากฏการณ์ในเวทีโลกก็คือความร่ำรวยและศักยภาพทางการเงินที่เหนือชั้นสโมสรแห่งนี้ครับถูกหนุนหลังโดยกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งว่ากันว่ามีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เรียกได้ว่าอัลฮิลาลเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินเลยครับ และพวกเขาครับพร้อมทุ่มทุนเพื่อความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม พูดถึงเจ้าของสโมสรแล้วนะครับ การที่อัลฮิลาลเนี่ยมี พี ไอ เอฟ หนุนหลังทำให้สโมสรมีเงินทุนมหาศาลสำหรับซื้อนักเตะระดับโลก จ้างโค้ชชื่อดังและลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ถัดมาครับที่เรื่องของพันธมิตร พวกเขามีสปอนเซอร์รายใหญ่ถึง สิบเจ็ด รายในฤดูกาลล่าสุด ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของสโมสร ความร่ำรวยในที่นี้ครับเท่ากับพลังในการล่าความสำเร็จความมั่งคั่งนี่แหละครับที่ทำให้อัลฮิลาลเนี่ยสามารถดึงดูดนักเตะระดับโลก อย่างเนย์มาร์จูเนียร์ คาลิดูคูลิบาลี รูเบนเนเวส มาลคอม และคนอื่นๆ มาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการจ้างโค้ชชื่อดังจากยุโรปและอเมริกาใต้ นอกจากนี้ครับจะมีการลงทุนในเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก และการพัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชน เพื่อสร้างรากฐานระยะยาวอีกมากมายก่ายกองอีกด้วย อัลฮิลาลครับจึงไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นซุปเปอร์คลับที่มีพลังทุนวิสัยทัศน์ระดับโลก พร้อมท้าทายทุกความสำเร็จในเวทีสากลของลูกหนัง ความสำเร็จบวกกับประวัติในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก หากพูดถึงความสำเร็จนะครับนี่คือสโมสรที่มีความสำเร็จมากที่สุดในซาอุดิอาระเบีย จากการคว้าแชมป์ไปถึง เจ็ดสิบ trophy นี่คือสโมสรที่คว้าแชมป์ลีกในประเทศมากที่สุดถึง สิบเก้า สมัย เช่นเดียวกับคาพินส์คัพ สิบสาม สมัยซูเปอร์คัพ ห้า สมัยเฟเดเรชั่นคัพ เจ็ด สมัย และ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีก สี่ สมัย ด้วยความสำเร็จในระดับทวีปครับก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นโอกาสเห็นทีมอย่างอัลฮิลาลเคยผ่านประสบการณ์ในเวทีคลับเวิลด์คัพอยู่บ้าง ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ครับแพ้จุดโทษให้กับมอนเตเรในรอบชิงที่ สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ครับแพ้อัลอาลีไคโรศูนย์ประตูต่อสี่ในรอบชิงที่ สาม และฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับแพ้เรอัลมาดริดไป สาม ประตูต่อ ห้า ในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนฤดูกาลนี้ครับในการแข่งขันเนี่ยพลิกโฉมใหม่อย่างที่ทราบกัน ว่าพวกเขาเนี่ยก็ผ่านด่านยากๆมาแล้ว และตีตั๋วเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศโดยจะไปพบฟูมิเนเซ่จากบราซิล ผู้เล่นหลายคนครับโดดเด่นมากในเรื่องการผลิตสกอร์ฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช สิบเจ็ด ประตูกัปตันทีมอย่างซาเลมอาดอซาวี ยี่สิบเจ็ด ประตู มาลคอมครับ สิบสาม ประตู อเล็กซานดรามิโตวิชครับ ยี่สิบแปด ประตู และมาร์กอสเลโอนาโด ยี่สิบหก ประตู ส่วนผู้ทำประตูในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปีนี้ครับรูเบนเนเวส หนึ่ง ประตู มาร์กอสเลโอนาโด สาม ประตู ซาเลมอาดอซาวีครับ หนึ่ง ประตู มาลคอม หนึ่ง ประตู และคาลิดูคูลิบาลี หนึ่ง ประตูครับขุมกำลังในชุดปัจจุบันของพวกเขาด้วยพลังแห่งความร่ำรวยครับทำให้ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งของหลายๆทีมในซาอุดิอาระเบีย แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นก็คืออัลฮิลาลอย่างที่ทราบกันเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเคยกระชากซูเปอร์สตาร์ดังอย่างเนย์มาร์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว เก้าสิบ ล้านยูโร แถมยังเปย์ค่าเหนื่อยให้อีกปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรอีกต่างหาก ส่วนขุมกำลังทีมชุดปัจจุบันครับก็มีตัวท็อปคลาสฝีเท้าดีๆอยู่ทุกตำแหน่งไล่จากผู้รักษาประตูก็มียาซินโบโนกองหลังมีเลนาโรดี้คาลิดูคูลิบาลีเจ้าคันเซโลถัดมาที่กองกลางครับมีลูเบนเนเวส เชอร์เกมิลิโควิชซาวิชส่วนแนวรุกครับก็จะมีมาลคอม มาร์กอสเลโอนาโด และอเล็กซานดราบิโตวิชซึ่งล้วนแล้วนะครับต่างเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทและความสำคัญต่อทีมตลอดทั้งซีซั่นและคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือกุนซืออย่างซิเมโอเน่อินซากิโค้ชที่ฝากผลงานความสำเร็จไว้มากมายกับอินเตอร์มิลานทั้งสกูเดโต้หนึ่งสมัยโกปาอิตาเลียสองสมัยซูเปอร์โกปาอิตาเลียสามสมัยและไปถึงรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึงสองครั้งการพลิกนรกโค่นยอดทีมที่เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นการเขย่าบัลลังก์เวทีลูกหนังโลกสุดๆๆครับเพราะว่านี่คือทีมจากเอเชียทีมแรกที่สามารถล้มทีมจากยุโรปได้ในเวที FIFA Club World Cup ยิ่งไปกว่านั้นครับตัวของอินซากิเองเนี่ยก็ยังสามารถเอาชนะเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เป็นครั้งแรกในการเจอกันมา สาม ครั้ง ถึงจะประเดิมคุมอัลฮิลาลในรายการนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คุมทีมมาสี่นัดแล้วแล้วจะเห็นได้ว่าแต่ละนัดเนี่ยทรงดีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันกับความมั่นใจของนักเตะครับภาพที่เราได้เห็นในเกมล่าสุดนะครับก็คือเขาผู้นี้เนี่ยตะโกนสั่งการลูกทีมตั้งแต่วินาทีแรกยันสิ้นเสียงนกหวีดปลุกใจให้นักเตะเนี่ยสู้สุดใจอย่าท้ออย่าถอยแม้จะเป็นรองแค่ไหนก็ตามมี passion กับเกมลูกหนังเต็มที่ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับทีมของซิเมโอเน่ อิซากิเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยเสมอเรอัลมาดริดเสมอซาลบวกชนะปาชูก้าในรอบแบ่งกลุ่มและล่าสุดครับผลงานชิ้นโบแดงของเขาก็คือการล้มเต็งหนึ่งของรายการอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มียอดโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาและตอนนี้ครับพวกเขาคือหนึ่งเดียวจากเอเชียที่ยังเหลืออยู่
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม